ยินด hey ีด้ t ยค่ e e n น o o สปี o ิตฮัล t ล I this <S, okay, <walk>. <S, <Let> s s เป็อ f อยู่ในแงคาสเตร์นะคะโอเคไปกัน okay. p l a ว game โอเคเดี๋ยวพาจะเข้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะว่าเป็นยังไง โอเคโยเจนทอมแมนเปิดใน door สำรัมามีโอ้โหเข้ามาแล้วนะคะโกล้ฮาโลวีนแล้วนะคะโอ้โหฮ่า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  You huh. want to peel skin againYou make me scream and g อือฮะโอ้อลาร์ดคอสตูมแล้วก็การ์ตูนนะคะแล้วก็ คอสตูมบูวีนะคะบูวีคอสตูมไปแล้วได้ก็ม้าป่าสองขาสามหัวนะคะตกตาก็ไม่รู้ว่าเป็นละครเรื่องไหนเป็นหนังเรื่องอะไรนะคะเนี่ย รักโทษถูกไฟช็อตหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ยไม่รู้ว่าหนังเรื่องอะไรบ้างเนาะว้า พ่อแม่พ like like ี่น้องเด็กน้อยกับผ้าอินยานนี่ลีนด้ลูกไส้ข่อยกับยานแม่วงเน่เออ Mom, even have time กันนี่เลยนะคะ oh, <yeah. S 2> ตุ๊กตาเห็นอยู่ที่เมืองไทยเรามีตัวนี้เลยนะคะตุ๊กตาจําไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะสกวิดเกมสกวิดเกมอ่า